วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องดูดฝุ่น mini vacuum cleaner ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรเทพเหมยชุมสืบเลขที่4
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุช มโนศิลาเลขที่ 12 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ ปิยพันธ์ เลขที่ 15
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทยาจันจางเลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิกมลตีเดชเลขที่ 36 ค่ะ บทคัดย่อนะคะ โครงงานเรื่องเครื่องดูดฝุ่น mini vacuum cleaner นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ใช้อำนวยความสะดวกในการเก็บกวาดเศษขยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษขยะต่างๆ ที่มีขนาดเล็กตามซอกมุมที่ไม้กวาดไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ด้วยตนเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์นะคะ ผลการศึกษาพบว่าเครื่องดูดฝุ่น mini vacuum นะคะ สามารถอำนวยความสะดวกในการใช้งานแก่ผู้ใช้งานได้จริง แต่สามารถใช้ได้กับเศษขยะหรือเศษกระดาษที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา จึงจะสามารถใช้งานเครื่องดูดฝุ่นได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานนี้นะคะ คือสามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นมินิทำความสะอาดได้และเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมประกาศนะคะ โครงงานเรื่องเครื่องดูดฝุ่นมินิได้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยความกรุณาช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษาและตรวจสอบแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ด้วยความเอาใจใส่อย่างยิ่งจากคุณครูภานุพันธ์ ภัคผล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาเทคโนโลยีโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ค่ะ คณะผู้จัดทำโครงงานรู้สึกซาบซึ้งในความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์และขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับคณะผู้จัดทำโครงงาน และสุดท้ายนี้คณะผู้จัดทำโครงงานขอกราบขอบพระคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ช่วยเหลือและให้การสนับสนุนในทุกเรื่อง ทำให้การจัดทำโครงงานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และได้คุณค่าและความรู้อันพึงประสงค์มาจากโครงงานชิ้นนี้ คณะผู้จัดทำโครงงานขอมอบแด่ผู้มีพระคุณทุกทุกท่านค่ะ
บทนำนะคะ 1.1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การทำความสะอาดตามซอกตามมุมแคบๆ ถือเป็นเรื่องยากสำหรับการใช้ไม้กวาดปัดฝุ่นเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งเนื่องมาจากขนาดและอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ที่กว่าจะเข้าไปทำในบริที่จะเข้าไปทำความสะอาดในบริเวณมุมต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงนะคะ กลุ่มของข้าพเจ้าจึงคิดค้นประดิษฐ์สิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกขึ้นมานะคะ ชื่อว่าเครื่องดูดฝุ่น mini vacuum cleaner นะคะ มีกลไกการทำงานคล้ายเครื่องดูดฝุ่น เพียงแต่มีขนาดเล็ก เพื่อให้สนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ที่ต้องการทำความสะอาดตามมุมแคบที่ไม้กวาดไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง มีขนาดเล็กกระทัดรัด ราคาสามารถเอื้อมถึงได้ง่าย 1.2 นะคะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1.2.1 เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่ใช้งานที่ต้องการใช้เครื่องดูดฝุ่น ที่มีขนาดเล็ก 1.2.2 เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่ใช้งานค่ะ 1.2.3 นะคะ เพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีที่ทันสมัย 1.3 นะคะ เป้าหมายและขอบเขตของโครงงาน 1.3.1 สามารถสร้างอุปกรณ์ขนาดเล็กกระทัดรัดที่ช่วยทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง และมีราคาที่บุคคลทั่วไปสามารถจับต้องได้ 1.3.2 สามารถเก็บขยะทำความสะอาดขยะฝุ่นตามซอกมุมต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงค่ะ 1.4 นะคะ สมมุติฐาน 1.4.1 สามารถประดิษฐ์ออกมาแล้วใช้งานได้จริง 1.4.2 สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดห้องเรียน และช่วยอำนวยความสะดวกได้มากขึ้น 1.4.3 ตรงต่อความต้องการของผู้ใช้งาน 1.5 นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1.5.1 สะดวกสบายในการทำความสะอาดห้องเรียน 1.5.2 ตรงต่อความต้องการของผู้ใช้งาน 1.5.3 มีขนาดเล็กกระทัดรัด สามารถจัดเก็บได้ง่าย 1.5.4 สามารถทำความสะอาดตามมุมต่างๆ ได้สะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับบทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ 2.1 หลักการทำงานของเครื่องดูดฝุ่น 1. แรงดูดจากมอเตอร์จะนำพาฝุ่นผงสิ่งสกปรกและอากาศจากปลายสายของเครื่องดูดฝุ่นเข้ามาที่ตัวขวดอย่างรวดเร็วค่ะ 2. ฝุ่นจะถูกกรองและกักเก็บอยู่ภายในตัวขวด 3. ส่วนลมและอากาศจะถูกดูดขึ้นมาโดยใบพัดบริเวณฐานของมอเตอร์ และจะระบายออกทางช่องระบายอากาศทางด้านบนของเครื่องดูดฝุ่นค่ะ 2.2 เอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ เมื่อเปิดสวิตช์เครื่องดูดฝุ่นมอเตอร์ที่อยู่ภายใน ก็จะหมุนด้วยความเร็วสูง ซึ่งเป็นผลทำให้ใบพัดที่ติดต่อกับมอเตอร์และ มอเตอร์หมุนและดูดอากาศพร้อมกับ ฝุ่นผ่านรูดูดฝุ่นเข้ามาภายในเครื่อง และต่อจากนั้น ฝุ่นและอากาศก็จะถูกแยกออกจากกัน โดยตัวกักฝุ่นก็จะกันไม่ให้ฝุ่นละอองผ่านไปได้ ในเครื่องดูดฝุ่นแบบทรงกระบอกและแบบกระป๋องอากาศที่ผ่านตัวกักฝุ่นแล้ว จะต้องผ่านตัวมอเตอร์เพื่อระบายความร้อนที่ผ่านออกไปนอกเครื่อง โดยวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ
บทที่ 3 นะครับ อุปกรณ์และวิธีการดำเนินงาน วิธีการประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก 3.1 ศึกษาวิธีการประกอบเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กจากคู่มือการใช้งานและ YouTube ได้เลยครับ 3.2 วิธีการดำเนินงาน การดำเนินงานผลสำรวจขยะตามซอกมุมต่างๆของห้องม.4/5 โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ มีการใช้งาน 1. ศึกษาค้นคว้าข้อมูลการทำงาน 2. จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และ 3. ลงมือสร้างกับสมาชิกในกลุ่มได้เลยครับ 3.2 การประกอบเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก 3.2.1 ศึกษาวิธีการประกอบเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก 3.2.2 ศึกษาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ 3.2.3 ประกอบเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก และขั้นตอนการประกอบเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กนะครับ 1. นำตัวจับมอเตอร์มายึดติดกับท่อนไม้ที่เจาะรูไว้แล้ว โดยการนำน็อตมาเสียบฐานรูของตัวจับมอเตอร์และไม้อัด จากนั้นใช้ไขควงหมุนน็อตขันรูให้แน่นพอสมควรนะครับ 2. นำสายไฟ 2 เส้นมาต่อกับมอเตอร์ แล้วโยงสายไฟเข้ามาที่เชื่อมต่อกับตัวฐานของตัวใส่ถ่านไฟฉายเลยนะครับ และ 3. นำมอเตอร์ที่ต่อสายไฟฉายแล้วใส่ไว้ในตัวจับมอเตอร์ 4. ส่วนฐานของตัวสานไฟฉายนั้นให้นำกาวสองหน้ามาติดกับตัวฐาน 5. นำส่วนของตัวใส่ถ่านไฟฉายที่ติดกับกาวสองหน้าแล้ว มาวางไว้บนไม้อัดและยึดติดกับไม้อัดให้แน่น และนำใบพัดลมมาเสียบไว้ที่มอเตอร์ 6. นำถ่านขนาด 2A จำนวน 2 ก้อน มาใส่ไว้ที่ตัวใส่ของถ่านไฟฉาย และทดลองใช้งานว่าใบพัดหมุนหรือไม่ 7. นำคัตเตอร์มาตัดขวดน้ำในบริเวณที่ห่างจากปากขวดประมาณ 7-10 เซนติเมตร 8. นำผ้าลายตารางมาครอบขวดน้ำในส่วนที่ตัด โดยนำหนังยางมารัดผ้าตารางกับขวดน้ำให้แน่น แล้วนำไปติดกับท่อนไม้ไอศกรีมที่ต่อออกมาจากไม้อัด โดยการนำฝั่งที่เป็นผ้าลายตารางเข้าไปใกล้ๆใบพัด และส่วนที่เป็นปากขวดหันออกมาเพื่อเป็นจุดที่ใช้ในการดูดเศษกระดาษ 9. นำไปทดลองใช้งานได้เลยครับ และตารางอุปกรณ์นะครับ พวกเราใช้ขวดน้ำ1ขวด มอเตอร์1เฟส ใบพัดลม1ชิ้น ถ่านไฟฉาย2ก้อน ไม้2ชิ้น ฐานรองถ่าน1ชิ้น ผ้าตาข่าย1ผืน เคเบิลไทป์1ชิ้น ฐานสำหรับยึดมอเตอร์1ชิ้น เทปกาว2หน้า1ม้วน และยางรัดของ3เส้นครับ
ผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาการสร้างเครื่องดูดฝุ่น mini vacuum cleaner ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานตามขั้นตอนการดำเนินงานที่ได้วางแผนไว้ และหลังจากที่ได้ศึกษาข้อมูลแล้ว ผู้จัดทำได้รับความรู้ดังนี้ค่ะ 4.1 ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก 4.2 พบว่าการใช้เครื่องดูดฝุ่นมินิทำให้เกิดความสะดวกสบายในการทำความสะอาดห้องเรียนมากขึ้น 4.3 ได้รู้องค์ประกอบของเครื่องดูดฝุ่นมินิมีอะไรบ้าง 4.4 ได้รู้จักการวางแผนขั้นตอนในการประกอบเครื่องดูดฝุ่นมินิ 4.5 การพัฒนาจากเครื่องดูดฝุ่นขนาดปกติ เป็นเครื่องดูดฝุ่นมินิให้มีความสะดวกสบายพกพาง่ายค่ะ
สรุปผลและข้อเสนอแนะนะคะ สรุปผลการศึกษาการจัดทำโครงงาน Mini Vacuum Cleaner ครั้งนี้ ซึ่งมีขั้นตอนสรุปได้ดังนี้นะคะ 1. ความมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า 2. สรุปผล 3. อภิปรายผล 4. ข้อเสนอแนะ 5.1 ความมุ่งหมายของการค้นคว้า การจัดทำโครงงานครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายดังนี้ค่ะ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่ต้องการใช้เครื่องทำความสะอาดขนาดเล็ก 2. สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ 3. เพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย 5.1 สรุปผลการดำเนินการ การจัดทำโครงงาน Mini Vacuum Cleaner สามารถสรุปผลการดำเนินโครงงานและข้อเสนอแนะดังนี้ 5.1 ผลการศึกษาข้อมูลและความต้องการของนักเรียนภายในห้องม.4/5 โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ 5.1.1 ความต้องการของการใช้เครื่องดูดฝุ่นมินิภายในห้องม.4/5 พบว่าในห้องนักเรียนภายในห้องส่วนใหญ่ ต้องการให้มีเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กในการทำความสะอาดภายในห้อง 5.1.2 การใช้เครื่องดูดฝุ่นพบว่าเกิดความสะดวกสบายและจัดเก็บได้ง่ายพกพาได้สะดวก 5.1.3 ผลการศึกษาการทำเครื่องดูดฝุ่นมินิให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นและสามารถทำความสะอาดตามมุมห้องเรียนได้มากกว่าไม้กวาดดอกหญ้า 5.3 อธิบายผล ผลการจัดทำโครงงานมีประเด็นที่จะนำมาอธิบายผลได้ดังนี้นะคะ 1. จากการศึกษาเครื่องดูดฝุ่นมินิเพื่อใช้ในการทำความสะอาดภายในห้องม.4/5 ผู้วิจัยได้สำรวจเครื่องดูดฝุ่นมินิเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ได้ตรวจสอบเนื้อหา ระบบและแผนผังต่างๆ สามารถอธิบายผลได้ 2. จากการทดสอบการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นมินิพบว่าเครื่องดูดฝุ่นมินิสามารถดูดเศษกระดาษขนาดไม่เกินกว้าง 1 เซนติเมตรและยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตร เนื่องจากขนาดหัวของเครื่องดูดฝุ่นมินิมีขนาดเล็กนะคะ 5.4 ข้อเสนอแนะ 1. ควรระมัดระวังในการตักขวดพลาสติกเพราะอาจจะบาดมือได้ 2. อาจจะใช้วัสดุอื่นในการประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นมินิได้ค่ะ 3. ควรมีครูหรือผู้ปกครองดูแลขณะประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นมินิค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองเครื่องดูดฝุ่นให้ทุกคนดูนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ